ว่า ตอนนี้ก็คือเป็นอยู่ในวิกฤตการณ์ นะคะถึงแม้เรา
มอบให้ทางฝ่ายศรีสะเกษ แล้วก็ขอขอบคุณทาง เจ้าหน้าที่บุคลากร นะคือมีหน้ากาก 3M 200 ชิ้น แล้วก็ KN95 นี่ 30 ชิ้น แล้วก็เงินสดอีก 30,000 กว่าบาท ซึ่งเป็นมอบเป็นรอบที่2นะครับ รอบแรกเรามามอบไปแล้ว 100,000 บาท เป็นอุปกรณ์ทางการแพทย์นะฮะ แล้ววันนี้เรารวบรวมได้มาเพิ่มก็เลยพากันมามอบเป็นรอบที่2นะฮะ เรียน สตรีสิริเกศและศิษย์เก่าโรงเรียนศรีเกษวิทยาลัยรุ่นจบมศ3ปี 2513 ครับ ก็คือ พวกเพื่อนๆมีความคิดเห็นกันว่าอยากจะช่วย บุคลากรทางแพทย์นะอยากจะระดมทุนซื้ออุปกรณ์ทางการแพทย์ให้กับพวกหมอที่เขาดูแลพวกเราอยู่นะ ซึ่งเขาก็เลยปรึกษากับผมซึ่งเป็นประธานรุ่น ก็เลยได้รวบรวมกันทางไลน์ต่างคนต่างส่งเข้ามาอาทิตย์เดียวก็ได้เงินแสนหนึ่งแสนกว่าบาทครับ